ถ้าหมาที่เราเป็นเจ้าของที่เราเลี้ยงไว้ไปกัดคนอื่น ได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายก็ดี เราเจ้าของหมาจะต้องรับผิดไหมติดคุกไหม คำตอบคือ ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับ ถ้าหมาเรา กัดโจรผู้ร้าย นะครับ หรือขโมยที่เข้ามาในบ้านเรา อันนี้เราไม่ผิดไม่ติดคุก แต่ถ้าหมาเราไปกัดคนอื่นที่ไม่ใช่โจรผู้ร้ายเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นคนดีทั่วไป เช่นเด็ก หรือคนอื่นที่ไม่ได้ เข้ามาในบ้านเราแล้วเรา ไม่เลี้ยงหมาเราให้ดี ไม่ควบคุมหมาให้ดีปล่อยหมาหลุดไปกัดคนเหล่านั้น เราอาจมีสิทธิ์ติดคุกได้ในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส หรือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อาจมีสิทธิ์ติดคุกได้นะครับ เลี้ยงหมาดูแลดีๆนะครับ โดยเฉพาะหมาที่ดุ